เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา ซอยอ่อนนุชเก้ารู้ไหมว่าเรามาบ้านใคร บ้านพี่ยุ อ่า สวัสดีครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถึงแล้ว คุณยุ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รออยู่ดี
ค่ะ
นะคะ ค่ะ คุณยุ
เชิญเลยค่ะ
สบายดีไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปเราเข้าไป นะคะแต่ก่อนเราเคยมาประกาศตรงนี้แล้วเราก็มาตัดผมกันตอนช่วงคริสต์มาสหลังจากนั้นเราก็ นะคะ ยังไม่ได้มาประกาศ คนที่ เขามาตัดตัดผมฟรีเที่ยวที่แล้วเนี่ยเขายังติดต่อไหมคุณยุ
ติดต่ออยู่ค่ะเขาก็ถามว่าทำไมถึงไม่
ค่ะ อ่านั่ง น่ะครูครูเป็นเจ้าของบ้านนั่งเองแล้วโอเคค่ะนะคะ คุณมยุรีนะคะ
ค่ะ
เป็น เป็นสมาชิกของเราที่อยู่ในเขตศูนย์สี่นะคะโซนนี้เราเรียกว่าโซนหน่วยศูนย์สี่สามนะคะ คุณมยุรีคง กับครูเนี่ยสองคนเนี่ยรู้จักแล้วนะคะ
ค่ะ เพื่ออะไรแต่ก็รู้ว่า พระเจ้ารักเราเรารักพระเจ้าเราขาดพระเจ้าไม่ได้ ต่อให้แบบ มาบอกว่าถ้าเป็นถ้าคุณเป็น Christian คุณต้องโดนตัดสิทธิ์ทุกอย่าง ก็ยอม พระเจ้าคือยิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นชีวิตของเราเราเป็น
ผู้ประกาศเห็นไหมพอได้ปุ๊บแล้วปุ๊บ
คือพระเจ้าเป็นชีวิตของเราแล้วเราเป็นเป็นชีวิตของพระเจ้า พระเจ้ารักเรายิ่งกว่าลูก ช่วยเหลือเราทุกอย่าง จากวันที่ตกต่ำจนวันที่สูงสุด ค่ะ
ถ้าถ้ามองไปที่หน้าก็จะเห็นเลยนะคะว่าซีกหนึ่งอะนะคะมันไม่ปกติ
มันจะเปรี้ยว
มันจะตกใช่ไหมคะเออคุณยุบป่วยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเส้นเลือดตีบในสมองเมื่อ ปีที่แล้ว ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะแล้วก็อาการมันบอกคือพูดไม่ชัดปากก็เบี้ยว
ค่ะ
พูดไม่ชัดปากก็เบี้ยว
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ ก็ไป
มือ
มันก็คือมือก็ตกก็เลยไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอหมอบอกว่า คุณเป็นโรคสโตรกนะคะคือเส้นเลือดตีบใน เป็นเส้นเลือดตีบในสมองเสร็จแล้วหมอบอกให้ต้องอยู่โรงพยาบาลนะบำบัดก่อน
อืม อืม
ลูกคุณหมอก็โทรไปหาลูกสาว
อืม
บอกคุณแม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ลูกสาวก็เลยบอกโอเค อยู่อยู่โรงพยาบาลเลย แล้วก็เข้าอุโมงค์ หรือเขาเรียกว่าอะไรอะ
เอ็ม อาร์ ไอ
เออเอ็มคือเข้ารอบแรกก็ไม่เจอ รอบที่สองก็ไม่เจอ รอบที่สามก็ไม่เจอ รอบที่สี่รอบที่สี่เราจะไม่เข้าแล้ว คือเรากลัวแล้วอะ คือเข้าไปมันเกิดอาการด้วยว่ากลัว กลัวมากๆยังร้องเรียกพระเจ้า ช่วยลูกด้วย ลูกไม่อยากเข้าแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ลูกไม่อยากเข้าแล้วมันน่ากลัว มันเหมือน เราเข้าไปอยู่ในโลงศพ
เสียงดังๆด้วยใช่ไหม
ใช่ มันกลัวมากเลยก็เลยบอกขนาดยังบอกให้พยาบาลว่าเอาออกก่อนได้ไหมให้มันตั้งสติก่อนรอบที่สี่อ่ะ เขาก็บอกโอเคคุณป้าออกมาพอพอออกมาแล้วอธิษฐานกับเจ้า ขอให้ลูกเข้ารอบนี้เราเป็นรอบสุดท้ายแล้วขอให้เจอเจอโรคที่เราต้องการเจอ แล้วรอบที่สี่ก็ก็เจอ แล้วพระเจ้าก็ ทำให้เรานอนอยู่ในนั้นได้แบบสำเร็จนะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าคุณป้าเป็นเส้นเลือดตีบนะ ต้องอยู่โรงพยาบาลสักพักนึง ต้องกินยาทุกอย่างอ่ะ ที่เกี่ยวกับเบาหวาน เกี่ยวกับความดัน เกี่ยวกับเส้นเส้นเส้นเลือด มีไขมันอย่างเงี้ยก็เลยอยู่อยู่ไปสักพักหนึ่ง มันก็เริ่ม คือเริ่มขาข้างซ้ายมันเริ่มจะไม่มีแรงแล้ว แต่เราก็ไม่ แต่เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่คุณหมอบอกว่ามันเกี่ยวกับโรค ต้องทำใจว่า ป้าจะเดินไม่ได้ แต่ก็ ไม่นานถ้าเกิดฟื้นตัวเร็วก็จะกลับมาสภาพเดิมแต่ถ้าไม่ฟื้นตัวเร็วก็ต้องใช้ไม้กระเท้าหรือไม่ก็ walker เราก็ทำใจไม่ได้เราก็ร้องไห้เลยน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างเงี้ยบอกทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นแค่เส้นเลือดตีบมันต้องเดินไม่ได้บอก เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ แล้วแต่คนไหนจะสภาพน้อยหรือสภาพเยอะอ่ะ แต่คุณป้าเนี่ยสภาพน้อย ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกสักพักหนึ่ง ก็เลยคุณหมอก็โทรไปหาลูกสาว ลูกสาวก็หาพยาบาลพิเศษมาให้ ให้คอยพยุงให้ในเนี่ย เลยโอเค เดินไม่ได้ก็คือเดินไม่ได้ แล้วในใจในใจเราคิดว่าลูกไม่อยากพึ่งใครนะพระเจ้าลูกเป็นลูกของพระเจ้าทำไมพระเจ้าทำได้ทุกอย่างทำไมทำให้ลูกเดินเหมือนเดิมไม่ได้
ขอพระเจ้าใช่ไหมขอพระเจ้าให้เดินได้
ใช่ ลูกต้องเดินได้นะพระเจ้า อย่างน้อยลูกจะได้ประกาศให้เขารู้ว่า พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ารักษาได้ทุกอย่าง ในตัวลูก แล้วก็มาช่วง สองวันต่อมาลูกสาวก็มาบอกแม่เดินไม่ได้เหรอ บอกอืม แล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาหนูก็นี่ก็ไม่รู้ว่านั่นคือการ พระเจ้ามาสถิตอยู่ที่ลูกเลยพูดคำนี้ออกมาก็ได้บอกว่า ก็ลองอธิษฐานดูสิเห็นดาราคนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นเหมือนแม่เลยแต่เขาก็กลับมาเดินได้เพราะเขาอธิษฐานขอพระเจ้าซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคนเนี้ย เขาไม่ได้มาทางของพระเจ้าเลย แต่ คือเขาไปรักษาในในโรงพยาบาล Christian น่ะ Christian ก็บอกว่า คุณหมอคนนั้นก็เป็น Christian ด้วยบอกลองอธิษฐานขอพระเจ้าดูสิ เผื่อพระองค์จะให้ แล้วพระองค์ก็ให้เขาเดินได้ เดินได้เป็นปกติจนทุกวันนี้ก็เชื่อในพระเจ้านี่ก็ลองดูบ้าง เอาเอาวะ ลองสักครั้งหนึ่ง พระเจ้าก็บอกว่าก็เลยอธิษฐานต่อขอต่อพระเจ้าว่า ถ้าลูกเดินได้ลูกเป็นปกติกลับมาเป็น สมบูรณ์แบบอย่างที่พระองค์พระองค์ให้มาเนี่ยเราก็จะ รับใช้พระองค์ทางไหนก็ได้ที่ สามารถรับใช้พระองค์ ก็เลยเดินแล้วก็ประกาศกับครูตุ๊กตาตลอด จนทุกวันนี้ก็ดีดีเป็นดีแทบจะเป็นปกติเลยอะ ซึ่งถ้าคนไม่บอกถ้าไม่บอกคนว่าเราป่วยเราอะไรอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อว่าเราป่วย ถึงบอกเขาไม่เชื่อ ว่าไม่รู้ปกติจัง สิ่งต่อมาคือ คือ ความงามนะหนูขอหนูขอพระองค์บอกว่า พระองค์ลูกไม่อยากอ้วน ลูกอยากเหมือนเหมือนน้องคนเนี้ยอยากเหมือนน้องคนเนี้ย
ยังไม่
เหมือนหุ่นแบบ slender อ่ะ พระองค์ต้องให้ลูกนะ
อ๋อ นี่แอบดูเขาอยู่เหรอ
ดูทุกอย่างคือทุกคนที่อยู่ในโบสถ์ที่หุ่นดีๆเราก็มองมองบอกว่าพระเจ้าต้องให้ลูกเหมือนอย่างนี้นะลูกจะต้องใส่ชุดสวย ไม่ใช่อ้วนไม่ตุ๊กตาใส่ไม่สวยอย่างเงี้ย แล้ว พอมาสักพักเหมือนก็ เราก็เริ่มเออเบื่ออาหารกินแบบกินได้น้อยลงอ่ะ กินได้น้อย
อย่างนี้ครูต้องขอมั่ง
จนทุกวันนี้ก็คือผอมดั่งใจ ไม่รู้ว่าไม่รู้ทุกอย่างที่ขอพระเจ้ามาเนี่ยมัน มันได้มาสมบูรณ์แบบ ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ ได้อย่าง คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ให้เนี่ยมันแบบไม่ที่มนุษย์คนอื่นให้ไม่ได้แต่พระองค์ให้ได้ เงินทองอ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง คือบ้านหลังตึกหลังนี้มันของพี่สาว
อ๋อ
เมื่อก่อนคือ
อ่าค่ะ
คือตอนลูกอยู่ก็คือก็ ให้ใช้จ่ายได้สะดวกขึ้นแต่พอมาพี่สาวเขาเริ่มมีปัญหาตอนในช่วงนั้นมันโควิดเขาก็เริ่มมีปัญหาเขาบอกว่า กูกูจะไม่ให้มึงอยู่ จะไม่ให้เงินเดือนมึงมึงต้องย้ายออก แล้วเงินเดือนมึงก็ไม่ต้องมาของกู เสร็จแล้วเราก็
คือคือครูเบรกนิดนึง ตึกหลังนี้ข้างบนเป็นเอ่อเป็นห้องเช่าเป็นห้องห้องห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่น้องดูจากถนนเนี่ยพี่น้องจะเห็นที่ที่ข้างตึกเขียนว่า Green House
ค่ะ
นั่นก็คือตึกเนี้ยแล้วก็ตึกนี้ก็เป็นพี่ของพี่สาว
ใช่
แล้วก็พี่สาวก็ให้เขามาอยู่แล้วก็ให้เขาเก้าพัน เพื่อที่จะให้เขาคอยดูแลลูกบ้านแล้วก็คอยเก็บเก็บเงิน
สี่พันค่ะไม่ใช่เก้าพัน
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะและแต่ว่าเขาก็ได้อาศัยตรงนี้แล้วก็ขายของชำขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เอ่อก็เลี้ยงตัวเองมาแต่มาช่วงหลังเนี่ยพี่สาวก็บอกว่าจะให้แค่สี่พัน
ค่ะ ค่ะอยู่ได้ก็อยู่
ถ้าไม่พอใจก็คือให้ออกไปอยู่ที่อื่น
ค่ะ
แล้วยังไงคะ
ก็เครียดมากเงินเก้าพันยังไม่พอใช้เลยแต่มาเราเสียเหลือสี่พันเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วบ้านก็ไม่ไม่มีอยู่ ตอนนั้นคือร้องไห้เลยอะแล้วก็
ค่ะ
ตะโกนเลยอะคือว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะมันจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยลูกจะไม่มีที่อยู่
อ่า
จะไม่มีที่กินทำกินพระเจ้าต้องให้เป็นอย่างนั้นเหรอลูกเป็นลูกของพระเจ้านะลูกจะตกอับเหรอ
อ่า
ลูกทำไม่ได้หรอก
เคลมนะชอบเคลมนะดีมากเลยนะลูกเป็นลูกพระเจ้านะลูกเป็นลูกทุกเรื่องเลยลูกเป็นลูก
เสร็จแล้ว บอกว่าพระเจ้าต้องช่วยลูกนะต้องเล้าลมใจให้เขาคืออยู่กับเราอะให้เราอยู่ให้เราอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อที่เราจะเอาเงินเนี้ยมาเลี้ยงดูตัวเอง เสร็จแล้วเอาวะ คนอื่นเคยฟังจากคนอื่นเล่าอ่ะเขาได้เงินเยอะได้เงินน้อยแต่เขาสามารถอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ก็เลยบอกว่าเอา คือให้พี่ให้พี่สาวก็ให้ลูกสาวโทรมาบอกก่อนว่าให้เงินสี่พันนะจะอยู่ได้ไหม บอกเอาอยู่ได้ ต้องอยู่ได้ ก็เขาเลยให้อยู่ให้อยู่ต่อให้ดูแลต่อ เราก็อยู่ต่อดูแลต่อ แต่ขอขอบคุณพระเจ้าอย่างแรงเลยเพราะเงินสี่พันเนี่ย เหมือนเงินเก้าพันเลย ทุกวันนี้ใช้จ่าย มากกว่าเก้าพันอีก แต่ก็อยู่ได้ อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขาไม่เคยขอเงินพี่สาวแม้แต่สลึงเดียวคือว่าตอนแรกเขาก็กลัวเราจะขอเงินเขาแต่เราไม่ขอ บอกอยู่ได้ไม่ต้องให้หรอก เงินสี่พันเนี่ยจะทำให้เหมือนเก้าพัน ทุกวันนี้อะเดี๋ยวลูกมายืม เดี๋ยว เดี๋ยวจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้เขาไปก่อนทั้งที่เขาก็ไม่คืนให้นะเราก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรเราจะนึกถึงพระองค์เพียงแต่เราไม่พูดออกมาว่าพระเจ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าโอเคพระองค์ช่วยเราทุกอย่าง แม้แต่การค้าขายพระองค์ก็ช่วย เราเป็นคนที่ใจร้อน แล้วเราแล้วลูกค้าเราก็เป็นผู้ชายผู้ชายส่วนเยอะเลยอ่ะ ถ้าเราเถียงมานิดหนึ่งเขาต้องต่อยเราแน่ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเราทะเลาะกับลูกค้า ถึงขั้นเราเอาขวดมานั่นเลยอ่ะ บอกเข้ามาสิฉันจะตีเธอ แล้วพระเจ้าบอกว่ามาเงียบซะเงียบซะ เงียบซะ ก็เงียบเงียบจริงๆเขาด่าเราอยู่นั่นเปลี่ยนหน้าเราหลายหน้าเลยนะไอสัตว์อีเหี้ยอีอะไรอย่างเงี้ยสารพัดออกมา แล้วก็บอกแต่ก็เสร็จแล้วก็
ต้อง อย่าอย่า
ไม่เป็นไรทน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 เพื่อพระเจ้าเราต้องทนให้ได้ เราก็ทน แล้วพอถึงพอสองวันต่อมาสามวันต่อมาเขาบอกว่า ขอโทษนะป้าวันนั้นผมอารมณ์นั่นไปหน่อย ยกโทษให้ไหมบอกยกโทษให้แล้วก็ขอบแล้วเราก็เลยนึกในใจว่าขอบคุณพระเจ้าที่ให้มีวันนี้ ให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ผิดแต่เขาเป็นคนผิด จนทุกวันนี้เขาจะทำอะไรเขาเขาก็จะพูดถึงพระเจ้าอยู่เลยนะ เจ้าจะขออะไรบอกให้ป่ะพระเจ้าให้ป่ะ
โอเค ค่ะ ตอนนี้ตะกี้เราอยู่ข้างนอกนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้คุยกันถึงเรื่องอาชีวิตส่วนตัว
ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เรื่องเจ็บป่วย
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้คุณยุก็เริ่มสบายใจแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าพระเจ้าก็